สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่แดงก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แดงมาบนเขาอีกแล้วเนาะ วันนี้จะพาทุกคนมาขุดมันฝรั่งเนาะแต่อยากให้เพื่อนๆดูเนาะอันนี้เป็นแตงกวาพี่แดงเนาะ แตงกวาพี่แดงก็ติดเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนติดแต่ดอกตัวผู้ <laughs> เห็นไหม ติดแต่ดอกตัวผู้โอ้ยเพื่อนๆจ๋าใครมีความรู้ ช่วยบอกพี่ด้วยว่าพี่ต้องทำยังไงทำไมแตงกวาพี่แดงถึงติดแต่ดอกตัวผู้เนาะ ดอกตัวเมียมา มันก็มีติดบ้างนะทุกคนแต่ว่ามันน้อยนะคะ มันน้อย เนี่ยลูกก็จะประมาณนี้เนาะ มันคล้ายๆแตงกวาไทยบ้านเราเลยนะ ไม่ใช่พันธุ์ใหญ่นะ พันธุ์แค่เนี้ยพี่ชอบ เออ เนี่ย ลูกประมาณนี้เนาะ ตรงนี้มันมีสองพันธุ์เนาะ มีพันธุ์ แบบสีเขียวอย่างนี้ แล้วก็จะมีพันธุ์ใหญ่สีขาวเนาะ อันนี้ พี่แดงก็ได้จากคนรู้จักนะ เขาให้มาเนาะ พันธุ์นะนะ เนี่ยมีแต่ดอกตัวผู้อะเพื่อนๆจ๋า ใครที่มีความรู้นะแนะนำพี่แดงด้วยว่าพี่แดงต้องใช้อะไรนะคะทำไมถึงมีแต่ดอกตัวผู้ <laughs> อันนี้มันก็ติดอีกนะอืม นี่ก็เป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นสีขาวประมาณนี้เนาะ อันนี้ ฝรั่งให้มาเนาะฝรั่งที่เขาทำสวนเหมือนกันนะเขาให้มา ก็เลยมาปลูก เห็นไหมทุกคนว่า มันไม่มีลูกเลยอะทุกคนมีแต่ดอกตัวผู้นะ พี่แดงต้องทำยังไง พี่แดงต้องใช้อะไร บอกแน่เด้อจ้า ตรงนี้ก็เป็นอันว่าต้นมันฝรั่งของเรานะคะตายหมดแล้วเนาะ เราก็จะมาขุดเนาะจะมาขุด พี่แดงก็ขุดไปนิดนึงแล้วนะตรงนั้น เราจะมาขุดมันฝรั่งนะ แต่เขาบอกว่าปีนี้ไม่ค่อยดกนะมันฝรั่งปีนี้ เพราะว่าพี่แดงปลูกช้าไปเนาะ ตรงนี้ก็เนี่ย พี่แดงก็จะมาขุดมันฝรั่งเนาะ มาขุดให้ทุกคนดูเล็กน้อยเนาะ ขุดทั้งหมดก็เวลา เปลืองเวลาเนาะเราก็จะมาขุดให้ดูสักนิดนึงเนาะ อันนี้เป็น โซนที่เป็นมันฝรั่งเนาะ ต้นก็ตายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาขุดกันเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรตรงตรงนู้นก็จะเป็น อ่ากระหล่ำนะแล้วก็บรอกโคลีนะพี่แดงปลูกใหม่ ก็งามอยู่นะทุกคน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะตรงเนี้ย แต่ขอบอกเดี๋ยวสักพัก อืมหนอนก็จะมารับประทานแล้วนะคะ หนอนชอบมากไอ้พวกบรอกโคลีแล้วก็กระหล่ำปลีนะ ตอนนี้ยังไม่มาเดี๋ยวสักพักก็จะมา <laughs> งามไหมงามไหม เดี๋ยวเรามาขุดมันฝรั่งกันเลยจ้า พี่แดงก็จะมาทำตามสัญญานะว่าจะมาขุดมันฝรั่งให้ทุกคนดูเนาะ เพราะว่า <coughs> มันไม่ค่อยดกหรอกปีนี้นะทุกคนเพราะว่าพี่แดงปลูกช้าไปเนาะ ปลูกช้าไปชาวบ้านเขาปลูกงามเต็มไปหมดพี่แดงเพิ่งลง <laughs> เพิ่งลงหัวแล้วพี่แดงก็ ลงหัวแบบว่า ตัดครึ่งด้วยเนาะถ้า ถ้าปลูกทั้งหัวนะมันก็จะได้หัวที่แบบ ดกเนาะ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะจ๊ะ หัวก็จะประมาณนี้เนาะ หัวไม่ค่อยดกหรอกทุกคนเพราะว่า พี่ได้ <laughs> อันนี้ อันนี้ลูกเจาะลูกเจี๊ยบมันลูกเจี๊ยบ <laughs> เพราะว่าเราปลูกไม่ไม่ได้ปลูกแบบว่า ทั้งหัวนะมันก็เลยแบบไม่ดก เพราะว่าทุกปีพี่แดงจะปลูกหัวหนึ่งหัวหนึ่งเลยเนาะ อันนี้ปลูกดูสิต้นหนึ่งได้สองหัวเอง เฮ้ยทำไมได้น้อยจังเลย นะคะเห็นไหม <laughs> นี่ ปกติหัวหนึ่งจะได้เป็นสิบลูกนะแต่นี่ได้แค่สองลูกเอง ได้น้อยเกิน <laughs> ดูหัว ปกติพี่จะใช้พลั่วนะแต่วันนี้ เพราะว่าลูกมันไม่เยอะก็เลยใช้แบบนี้ อืม หัวก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ดกเนาะทุกคน มันฝรั่งปีนี้ไม่ค่อยได้เลย หัวนิดเดียวเอง เหมือนหาเห็ดเผาะเลยนะทุกคน หัวน้อยๆจัง เหมือนหาเห็ดเผาะ <laughs> หาเห็ดเผาะทุกคน เห็ดเผาะลูกใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม อุ้ยทำไมหัวน้อยจังโอ้ย <laughs> อันนี้โดนทิ่ม โดนเสียบโดนเสียบ ได้ประมาณนี้ หัวนิดเดียวเองทุกคนจ๋า ปีหน้าแก้ตัวใหม่นะจ๊ะ ปีนี้ ข้าน้อยผิดไปแล้ว หัวเล็กๆเองทุกคน เสียงนกนะทุกคน อยู่ในป่าคนเดียวนะ อยู่บนเขาเนาะ อยู่บนเขาคนเดียว เรามาหาเห็ดเผาะกัน <laughs> เรามาหามันฝรั่งกันดูไอ้ลูกเท่าเห็ดเผาะเลย เอ้ย ดู เหมือนหาเห็ดเผาะเลยเนาะทุกคนเห็นไหม เห็ดเผาะ โอ้ย ปีนี้แย่เลยทุกคน ทั้งหอมก็ไม่ได้ กระเทียมก็ พอโอเคอยู่แต่หอมไม่ได้เลย ดูซิมันเน่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยหัวใหญ่เลยแต่เน่า โอ้หัวเน่า หมดแล้วแปลงนี้หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้เท่าไหร่แปลงเดียว นี่หนึ่งแปลงนะ อันนี้หนึ่งแถวนะหนึ่งแถวนะทุกคน หนึ่งแถวทั้งหมด ก็ได้ประมาณนี้นะ ถือว่าได้น้อยนะได้น้อยเพราะว่า ผลผลิต ไม่เต็มที่เลย ถือว่าได้น้อยดูสิ <laughs> ขุดโดน ขุดโดนเงินบาทเนี่ย เนี่ยถือว่าได้น้อยนะแปลงหนึ่งได้แค่นี้เองทุกคน ก็ได้นิดเดียว เพราะว่าพี่แดงคิดว่าน่าจะเป็นการปลูกช้าไปเนาะปกติเขาจะปลูกตั้งแต่ ประมาณกลางๆเดือนมีนาเนาะพี่แดงปลูกนู่นเมษาเกือบปลายเดือนเนาะมันก็เลยแบบ ได้ผลผลิตน้อยเนาะ เนี่ยแปลงหนึ่งนะแปลงหนึ่งก็ยาว น่าจะเม็ดกว่าๆเนาะเม็ดกว่าๆเม็ดกว่าๆก็ได้นิดเดียวเอง เนาะ แต่ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยวเรามาขุดกันต่อเลยจ้า ตอนนี้พี่แดงก็ขุดเสร็จหมดแล้วนะทุกคน หกแถวนะหกแถว แต่ละกองนะแต่ละกองก็คือหนึ่งแถวเนาะ อันนี้แถวที่หนึ่งฝั่งนู้นแถวที่สองเนาะแต่ละกองได้ประมาณนี้เนาะแถวหนึ่งเนาะ อันนี้ก็แถวที่สามเนาะได้ได้กองประมาณนี้เนาะ อันนี้แถวที่สี่เนาะ อันนี้แถวที่ห้าแถวที่หกลูกจะเล็กๆเนาะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ลูกเน่าก็มีนะลูกเน่าก็มี ไม่ใช่ว่าดีหมดนะอันนี้เน่า ลูกนี้เน่านะ ก็ หกแถวก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพี่แดงจะเก็บใส่เข่งเนาะเก็บใส่เข่ง ไปเก็บไว้เนาะเพราะว่าไม่อยากปล่อยไว้ข้างนอกนะเดี๋ยวหาย <laughs> เนาะ วันนี้ ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันฝรั่งของพี่แดงเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บใส่เข่งกันเนาะ มันฝรั่งพี่แดงทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้เลยทุกคน ได้น้อยมากนะ ถือว่าได้น้อยนะปกติพี่แดงจะ อ่าปลูกนะที่เคยปลูกมานะ ได้ตั้ง สามถึงสี่เข่งประมาณเนี้ยอืมแต่ปีนี้ ถือว่าแย่นะถือว่าแย่แต่ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะช่างมันเถอะ ก็ถือว่าได้ ไม่ไม่เยอะแต่ก็ยังพอได้อยู่ทุกคนเพราะว่าพี่แดงก็ปลูกช้าไปเนาะ ถือว่าปลูกช้ามากด้วยแหละอืมก็เลย อืม ประมาณนี้ ดูอันนี้โดน เวลาขุดเนี่ยมันโดนนะ มันโดนใน บาดโดนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ต้องแยกออกเนาะอันนี้ถือว่าลูกแบบโอเคอยู่นะลูกเล็กๆก็มีนะพี่แดงไม่ได้เอามาใส่รวมกันนะก็จะมีลูกเล็กๆด้วยนะ เดี๋ยวพี่แดงจะให้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกเล็กเนาะลูกเล็กพี่แดงก็จะคัดแยกออกเนาะ ลูกใหญ่ก็จะใส่ ก็จะใส่เอเข่งไว้เนาะ ลูกเล็กพี่แดงก็จะเอาไป ทำอาหารเองเนาะส่วนลูกใหญ่พี่แดงก็จะแบ่งให้เจ้าของสวนเขาครึ่งหนึ่งเนาะ ก็ปีนี้ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน ถือว่าได้น้อยแต่ลูกประมาณนี้นะเออเอาไปล้างแล้วก็ ต้มแล้วก็เอาเข้าตู้อบนะอร่อยมากนะทุกคนใส่เกลือใส่พริกไทยนะ เนี่ยลูกประมาณเนี้ย จะอร่อยนะแต่อันนี้พี่แดงแยกออกเนาะ ลูกใหญ่ๆพี่แดงก็จะแบ่ง ญาติเนาะแบ่งเจ้าของสวนที่เขา เขาให้ปลูกเนาะเขาให้ปลูกเนี่ยแถวเนี้ย ก็เป็นสวนเขานะทุกคน คือเขาไม่มีเวลามาทำเนาะพี่แดงก็มาทำแทนเนาะ ก็แบ่งกันกินเนาะ ก็ มันฝรั่งปีนี้ก็ หมดแล้วนะแค่นี้ ก็ บริเวณสวน ไม่มีอะไรแล้วเนาะพี่แดงก็ปลูกแค่กระหล่ำกับบรอกโคลีนะ สี่ห้าต้นเนี่ยอยู่แค่นี้เลยไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์พี่แดงด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย